คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวเบาะแสสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารที่เขาว่าอาจอยู่บนโลกของเรา ในการทำความเข้าใจสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดลึกลงไปใต้ผิวของดาวอังคาร มนุษย์อาจสามารถศึกษาได้จากสิ่งมีชีวิตบนโลกที่อาศัยอยู่ในจุดที่ลึกที่สุด และเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ของเรา ดาวอังคารไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวเคราะห์สีแดงเท่านั้น แต่ยังเป็นดาวเคราะห์ที่มีน้ำอีกด้วย เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานักวิจัยชาวสหรัฐ รายงานหลักฐานของแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นของเหลวลึกลงไปในเปลือกหินของดาวเคราะห์ดวงนี้ ข้อมูลนี้มาจากยานสำรวจ InSight ของนาซาซึ่งบันทึกเหตุการณ์แผ่นดินไหวบนดาวอังคารมากกว่า 1,300 ครั้ง ในระยะเวลา 4 ปี นักวิจัยที่นำโดยวาชานไรท์นักธรณีฟิสิกส์จากสถาบันสมุทรศาสตร์สคริปส์แห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกได้ศึกษาคลื่นไหวสะเทือนที่ไปถึงยานสำรวจและสรุปว่าคลื่นเหล่านั้นได้ผ่านชั้นหินเปียก แม้ว่าพื้นผิวของดาวอังคารจะเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง แต่ข้อมูลของไรท์บ่งชี้ว่ามีปริมาณน้ำจำนวนมากถูกขังอยู่ในชั้นหินที่อยู่ลึกลงไปประมาณ 15.5-20 กิโลเมตร ถ้าข้อมูลเหล่านี้ถูกต้อง คาเรนลอย นักจุลชีววิทยาใต้ผิวโลกจากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียในลอสแองเจลิสกล่าว ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงวงการได้เลยทีเดียว การค้นพบน้ำใต้ดินบนดาวอังคารเปิดโอกาสให้การมีชีวิตใต้ดินบนดาวอังคารเกิดขึ้นได้ ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา มีการเปิดเผยว่ามีชีวมณฑลขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ลึกภายในโลกของเราเอง และตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจเป็นเช่นเดียวกันกับดาวอังคาร ชีวิตบนดาวอังคารหากมีอยู่จริง อาจอยู่ใต้ดินก็ได้ตลอดกว่า 30 ปีที่ผ่านมานักชีววิทยาได้สะสมหลักฐานว่ายังคงมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินบนโลกของเรา นักวิจัยพยายามขุดเจาะลึกลงไปในพื้นทะเลและทวีปต่างๆ และพบกับสิ่งมีชีวิตในตะกอนที่ถูกฝังลึก แม้แต่ในชั้นและคริสตัลของหินแข็ง สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในความมืดนี้เป็นจุลินทรีย์เซลล์เดียว โดยเฉพาะแบคทีเรียและอาร์เคียสองกลุ่มใหญ่นี้เป็นรูปแบบชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จักบนโลก พวกมันมีอยู่มากกว่า 3,000 ล้านปีแล้ว นานมากก่อนที่สัตว์และพืชจะถือกำเนิดขึ้น ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมายังพบว่ามีชีวมณฑลที่อยู่ลึกลงไปใต้ผืนดิน ซึ่งมีความหลากหลายสูงอีกด้วย มีสิ่งมีชีวิตหลายประเภทที่อาศัยอยู่ลึกใต้ดิน คาร่า แมกนาโบสโก นักธรณีชีววิทยาจาก ETH ซูริกในสวิตเซอร์แลนด์กล่าว แบคทีเรียแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เรียกว่าไฟลัมมีเพียงไม่กี่สิบกลุ่มเท่านั้นที่ได้รับการระบุอย่างเป็นทางการจากที่คาดการณ์ว่ามีอยู่ประมาณ 1,300 กลุ่ม ไฟลัมเหล่านี้เกือบทั้งหมดสามารถพบได้ใต้ดินแมกนาโบสโกกล่าวการวิเคราะห์อภิมานหรือวิธีการทางสถิติที่ใช้เพื่อเปรียบเทียบและรวบรวมข้อมูลจากงานวิจัยต่างๆในปี 2023 พบว่าระบบนิเวศใต้ดินส่วนใหญ่ถูกครอบครองโดย2ไฟลัมหลักก็คือ Pseudomonadota และ Firmicutes แบคทีเรียประเภทอื่นพบได้น้อยมากแต่ก็ยังมีไฟลัมที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนจุลินทรีย์เหล่านี้จึงไม่สามารถได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์โดยตรงเหมือนกับสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์แสงบนพื้นโลกเนื่องจากเป็นที่มืดสนิทสิ่งสำคัญมากที่ควรทราบคือพวกมันส่วนใหญ่ไม่ใช้ชีวิตโดยขึ้นอยู่กับดวงอาทิตย์ลอยกล่าวพวกมันยังไม่ได้รับสารอาหารหรือปัจจัยอื่นๆจากด้านบนอีกด้วยแมกนาโบสโกกล่าวว่าระบบนิเวศลึกลงไปใต้พื้นดินหลายแห่งถูกตัดขาดจากพื้นผิวอย่างสิ้นเชิงระบบนิเวศเหล่านี้มีพื้นฐานจากการสังเคราะห์ทางเคมีจุลินทรีย์ได้รับพลังงานโดยทำปฏิกิริยาเคมีโดยดูดซับสารเคมีจากหินและน้ำรอบๆตัวเช่นอาจใช้ก๊าซมีเทนหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นวัตถุดิบใต้พื้นผิวมีปฏิกิริยาเคมีหลายรูปแบบลอยกล่าวพวกเราหลายคนใช้เวลาในการค้นหาปฏิกิริยาใหม่ๆที่ช่วยสนับสนุนชีวิตจุลินทรีย์สังเคราะห์เคมีอาจดูเหมือนเป็นสิ่งแปลกประหลาดเพราะพวกมันพบได้ยากในพื้นที่ที่มีแสงแดดส่องถึงซึ่งเป็นที่ที่มนุษย์เราใช้เวลาอยู่และมักพบได้เฉพาะในส่วนลึกของมหาสมุทรและใต้ดินที่แข็งตัวแต่พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดประเภทหนึ่งบนโลกสมมติฐานบางข้อมองว่าชีวิตแรกบนโลกเป็นสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์เคมีแม้ว่าจุลินทรีย์เซลล์เดียวจะครองดินแดนใต้พื้นผิวโลกแต่ก็มีสัตว์หายากบางชนิดที่อาศัยอยู่ด้วยการศึกษาในปี 2011 ระบุพบไส้เดือนฝอยในน้ำที่อยู่ในรอยแยกจากความลึก 0.9 ถึง 3.6 กิโลเมตรในเหมืองที่แอฟริกาใต้ดูเหมือนจะมีน้ำอยู่ที่นั่นมาอย่างน้อย 3,000 ปีบ่งชี้ว่าประชากรไส้เดือนฝอยอาจมีอายุหลายพันปีแล้วการศึกษาเพิ่มเติมในปี 2015 พบพยาธิแบนพยาธิตัวแยกรอทิเฟอร์และอาร์โทรพอดในน้ำในรอยแยกที่มีความลึก 1.4 กิโลเมตรโดยน้ำที่นั่นมีอายุถึง 12,300 ปีสัตว์เหล่านี้กินจุลินทรีย์ชั้นบางๆที่อยู่บนผิวหินสำหรับเราพื้นที่ใต้ดินลึกดูเหมือนเป็นสถานที่ที่ท้าทายอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตเมื่อเทียบกับพื้นผิวประชากรจุลินทรีย์มีอยู่น้อยแต่ก็ยังมีหินจำนวนมากที่สามารถเป็นที่อยู่อาศัยได้ในปี 2018 แมกนาโบสโกและเพื่อนร่วมงานได้ประมาณขนาดของชีวมวลที่อาศัยอยู่ในทวีปต่างๆ โดยรวมข้อมูลจากจำนวนและความหลากหลายของเซลล์จากสถานที่ขุดเจาะทั่วโลก พวกเขาประเมินว่ามีเซลล์ประมาณ 2 ถึง 6 คูณ 10 ยกกำลัง 29 เซลล์ที่อาศัยอยู่ใต้ทวีปของโลก เพื่อเปรียบเทียบให้เห็น มีดวงดาวเพียงประมาณ 10 ยกกำลัง 24 ดวงในจักรวาลที่สามารถสังเกตเห็นได้ เรามีจำนวนเซลล์ที่มากมายมหาศาลอยู่ใต้เท้าของเรา แมกนาโบสโกกล่าว เธอยังเสริมว่าประมาณ 70% ของแบคทีเรียและอาเคียทั้งหมดบนโลกอยู่ใต้ดิน อย่างไรก็ตามขอบเขตความลึกของชีวมณฑลยังไม่ชัดเจน ชีวิตอาจมีขีดจำกัดด้านอุณหภูมิสูงสุด แต่เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าขีดจำกัดนั้นอยู่ที่ไหน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถดำรงอยู่บนพื้นผิวลาวาที่หลอมเหลวได้ แต่จุลินทรีย์บางชนิดสามารถทนความร้อนที่น่าทึ่งได้ เช่น อาเคียบางชนิดสามารถอยู่รอดและสืบพันธุ์ได้ที่อุณหภูมิ 122 องศาเซลเซียส หากขุดลึกลงไปใต้ดินมากพอ ความดันก็จะกลายเป็นปัญหา ประเภทของหินก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะมันส่งผลต่อปฏิกิริยาเคมีที่สามารถเกิดขึ้นได้ และทำให้เกิดประเภทของจุลินทรีย์ที่ใช้การสังเคราะห์ทางเคมีที่สามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้ แต่ฉันไม่สามารถบอกตัวเลขให้คุณได้ว่าชีวิตอยู่ลึกลงไปได้แค่ไหน เพราะเรายังไม่ถึงจุดนั้น เรายังไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้น ลอยกล่าว ขีดจำกัดอาจลึกอย่างน่าประหลาดใจ การศึกษาตัวอย่างจากภูเขาไฟโคลนในปี 2017 แสดงให้เห็นว่าชีวิตอาจมีอยู่ลึกลงไป 10 กิโลเมตรใต้พื้นทะเล ชีวิตบางส่วนดำเนินไปอย่างช้ามาก มีบางส่วนของใต้พื้นผิวโลก โดยเฉพาะใต้มหาสมุทรของเรา ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ เป็นเวลาหลายล้านปี ลอยกล่าว เนื่องจากไม่มีสารอาหารใหม่ๆเข้ามาจากด้านบน และไม่มีทางหนีไปไหน จุลินทรีย์ในสถานที่เหล่านี้มีอาหารน้อยมาก นั่นหมายความว่าพวกมันไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะสร้างเซลล์ใหม่ เธอกล่าว แทนที่จะทำเช่นนั้น พวกมันจะชะลอการเผาผลาญและแทบจะอยู่ในสภาวะหยุดนิ่ง มันค่อนข้างสมเหตุสมผลที่เซลล์เดียวอาจมีชีวิตอยู่ได้นานนับพันปี หรือนานกว่านั้น สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ที่พึ่งพาปฏิกิริยาเคมีระหว่างหินและน้ำ และอาจมีอัตราการเผาผลาญที่ช้ามาก อาจเป็นไปได้ที่จะพบในหินที่อุดมไปด้วยน้ำใต้พื้นผิวของดาวอังคารลึกลงไปสำหรับจุลินทรีย์บนดาวอังคารจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดหรือโดยตรงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารแม้จะมีการส่งภารกิจสำรวจที่ไม่มีลูกเรือไปยังดาวเคราะห์สีแดงมานานหลายทศวรรษแล้วพื้นผิวของดาวอังคารแห้งและเย็นและยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดปรากฏในภาพของกล้องรถสำรวจบนดาวอังคารอย่างไรก็ตามลักษณะต่างๆเช่นหุบเขาบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าดาวอังคารเคยมีน้ำไหลบนพื้นผิวเมื่อหลายพันล้านปีก่อน น้ำบางส่วนอาจสูญหายไปในอวกาศ แต่ทีมของไรซ์สรุปว่ามีน้ำจำนวนมากอยู่ใต้พื้นผิว เรารู้ว่าน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตแบบที่เรารู้จัก ลอยกล่าว ดังนั้นบางทีพื้นผิวของดาวอังคารอาจเคยเอื้อต่อการอยู่อาศัย และตอนนี้อาจเป็นเพียงใต้พื้นผิวเท่านั้นที่ยังเอื้อต่อการดำรงชีวิต ฉันชอบความคิดที่ว่าชีวิตอาจถูกฝังอยู่ใต้ดิน เธอกล่าว จุลินทรีย์บนดาวอังคารอาจยึดติดกับการดำรงชีวิตแม้จะมีสารอาหารเพียงน้อยนิด เหมือนกับจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ลึกใต้มหาสมุทรของโลก กระบวนการแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นใต้พื้นผิวของเราสามารถเกิดขึ้นบนดาวอังคารได้ แมกนาโบสโกกล่าว หลักฐานที่บ่งบอกถึงชีวิตมากที่สุดจนถึงปัจจุบันคือการพุ่งของก๊าซมีเทนในบรรยากาศของดาวอังคาร ซึ่งมีความแตกต่างตามฤดูกาล บนโลกก๊าซมีเทนมักถูกสร้างขึ้นโดยจุลินทรีย์ ดังนั้นก๊าซนี้อาจเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากชีวิตใต้ดิน อย่างไรก็ตามลอยเตือนให้ระมัดระวังมีหลายสาเหตุที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่อาจทำให้เกิดการพุ่งของก๊าซมีเทนได้ เธอกล่าวนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายต่อชีวิตใต้พื้นผิวของดาวอังคาร ชีวิตไม่ได้ต้องการแค่น้ำ ลอยกล่าว มันต้องการพลังงานและที่อยู่อาศัย ดังนั้นมันจึงต้องการแหล่งที่อยู่ เราไม่ทราบว่ารูพรุนในหินของดาวอังคารมีขนาดใหญ่พอสำหรับจุลินทรีย์หรือไม่ เช่นเดียวกัน องค์ประกอบทางเคมีของหินที่ลึกลงไปก็มีความสำคัญ เนื่องจากพวกมันจะเป็นแหล่งพลังงานเคมี สำหรับแมกนาโบสโก ความไม่แน่นอนที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับชีวิตบนดาวอังคารก็คือมันเกิดขึ้นหรือไม่ เนื่องจากเราไม่รู้ว่าชีวิตแรกเกิดขึ้นจากวัสดุที่ไม่มีชีวิตได้อย่างไร เราจึงไม่รู้ว่าสภาพบนดาวอังคารเคยเหมาะสมสำหรับการเกิดขึ้นของชีวิตหรือไม่ ถ้าชีวิตสามารถพัฒนาบนดาวอังคารได้ เธอกล่าว มันก็มีโอกาสมากที่จะยังคงอยู่รอดและมีชีวิตบนดาวอังคารในปัจจุบัน หากมีชีวมณฑลลึกบนดาวอังคารอยู่จริง เราจะหามันได้อย่างไร แนวคิดที่ชัดเจนคือการขุดเจาะลงไปในดาวอังคาร แต่เราจำเป็นต้องขุดลึกถึง 10 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น ซึ่งเป็นงานที่ยากแม้แต่บนโลก การทำเช่นนั้นบนดาวเคราะห์ที่ไม่มีอากาศที่หายใจได้หรือไม่มีน้ำไหล มันยากกว่ามากๆ แมกนาโบสโกกล่าว อย่างไรก็ตามเราควรหาหลักฐานสนับสนุนให้ได้ ภารกิจ Mars Sample Return ที่วางแผนไว้ของ NASA จะนำน้ำแข็งจากดาวอังคารกลับมายังโลก ตัวอย่างดังกล่าวอาจมีร่องรอยของชีวิตอยู่ด้วย การติดตามก๊าซมีเทนจะมีประโยชน์อย่างมาก ลอยกล่าว ปัจจุบันเราไม่รู้ว่าก๊าซนี้มาจากไหน หากเราพบว่ากระเปาะน้ำเกี่ยวข้องกับการพุ่งของก๊าซมีเทน นั่นจะบ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิต เธอกล่าว สุดท้ายหากดาวอังคารมีน้ำเคลื่อนที่ไปรอบๆจริงๆ เราอาจใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นได้ บนโลกลักษณะต่างๆ เช่นน้ำพุร้อน นำน้ำจากใต้ดินลึกขึ้นมาบนพื้นผิว ดาวอังคารมีภูเขาไฟโคลน ลอยกล่าว มีบางจุดบนดาวอังคารที่คุณสามารถไปถึงและมีตัวอย่างจากใต้พื้นผิวลึกที่ถูกนำขึ้นมาบนพื้นผิว อาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีกว่าจะได้คำตอบที่แน่ชัด คำตอบนั้นอาจทำให้ผิดหวังได้ด้วย ดาวอังคารมีการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกและกิจกรรมไฮโดรลิกน้อยกว่าโลกมาก ซึ่งบ่งชี้ว่าชีวิตอาจมีอยู่น้อยมากหรือไม่มีอยู่เลย เราอาจกำลังมองหาชีวิตที่ไม่มีชีวิตมานานแล้ว ลอยกล่าว สิ่งที่เราอาจพบอาจเป็นเพียงหลักฐานฟอสซิล ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะทางไหน ซึ่งก็ถือเป็นชีวิตบนดาวอังคาร เธอกล่าว นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสาระคดีดีๆแบบนี้ครับ